32 อนันตริกสมาธิญาณนิเทศ แสดงอนันตริกสมาธิญาณ 80 ปัญญาในการตัดขาดอาสวะเพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ชื่อว่าอนันตริกสมาธิญาณเป็นอย่างไร คือความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์มีอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะ ชื่อว่าสมาธิ ญาณย่อมเกิดด้วยอำนาจแห่งสมาธินั้น อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไปด้วยญาณนั้น สมถะมีก่อน ญาณมีภายหลัง ด้วยประการฉนี้ ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ย่อมมีได้ด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดขาดอาสวะเพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ชื่อว่าอนันตริกะสมาธิญาณ คำว่าอาสวะ อธิบายว่า อาสวะเหล่านั้นอะไรบ้าง คือกามาสวะ อาสวะคือกาม ภวาสวะอาสวะคือภพ ทิฏฐาสวะอาสวะคือทิฏฐิ อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปณที่ไหน คือทิฏฐาสวะทั้งสิ้นย่อมสิ้นไปด้วยโสดาปัตติมรรค กามาสวะ ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ไปสู่อบาย ภวาสวะซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ไปสู่อบาย อวิชชาสวะซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ไปสู่อบาย ย่อมสิ้นไปด้วยโสดาปัตติมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งโสดาปัตติมรรคนี้ กามาสวะส่วนหยาบย่อมสิ้นไปด้วยสกทาคามิมรรค ภวาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น อวิชชาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยสกทาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งสกทาคามิมรรคนี้ กามาสวะทั้งสิ้นย่อมสิ้นไปด้วยอนาคามิมรรค ภวาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น อวิชชาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยอนาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอนาคามิมรรคนี้ สภาวะทั้งสิ้นอวิชชาสวะทั้งสิ้นย่อมสิ้นไปด้วยอรหัตตมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอรหัตตมรรคนี้ ความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งอัพยาบาท ชื่อว่าสมาธิ ความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งอโลกสัญญา ด้วยอำนาจแห่งอวิเคปะ ด้วยอำนาจแห่งธรรมวัตฐาน ด้วยอำนาจแห่งญาณ ด้วยอำนาจแห่งปามุชชะ ด้วยอำนาจแห่งปฐมญาณ ด้วยอำนาจแห่งทุติยฌาน ด้วยอำนาจแห่งตติยฌาน ด้วยอำนาจแห่งจตุตถฌาน ด้วยอำนาจแห่งอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งอกินจัญญายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ด้วยอำนาจแห่งปฐวีกสิณ ด้วยอำนาจแห่งอาโปกสิณ ด้วยอำนาจแห่งเตโชกสิณ ด้วยอำนาจแห่งวายโยกสิณ ด้วยอำนาจแห่งนีลกสิณ ด้วยอำนาจแห่งปีตกสิณ ด้วยอำนาจแห่งโลหิตกสิณ ด้วยอำนาจแห่งโอทาตกสิณ ด้วยอำนาจแห่งอากากสิณ ด้วยอำนาจแห่งวิญญาณกสิณ ด้วยอำนาจแห่งพุทธานุสติ ด้วยอำนาจแห่งธรรมานุสติ ด้วยอำนาจแห่งสังฆานุสติ ด้วยอำนาจแห่งศีลานุสติ ด้วยอำนาจแห่งจาคานุสติ ด้วยอำนาจแห่งเทวตานุสติ ด้วยอำนาจแห่งอานาปานสติ ด้วยอำนาจแห่งมรณสติ ด้วยอำนาจแห่งกายคตาสติ ด้วยอำนาจแห่งอุปสมานุสติ ด้วยอำนาจแห่ง อุทุมาตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่ง วีลนกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิปุพกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิชิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิขายิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิกะขิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งวิตกะขิตกะสัญญา ด้วยอำนาจแห่งโลหิตสัญญา ด้วยอำนาจแห่ง บุรวกะสัญญา ความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งอธิกะสัญญา ชื่อว่าสมาธิ 81 ความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งลมหายใจเข้ายาว ชื่อว่าสมาธิ ความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยอำนาจแห่งลมหายใจออกยาว ด้วยอำนาจแห่งลมหายใจเข้าสั้น ด้วยอำนาจแห่งลมหายใจออกสั้น ด้วยอำนาจแห่งความเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวง หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวง หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการระงับกายสังขาร หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการระงับกายสังขาร หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งปีติ หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งปีติ หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งสุข หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งสุข หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิตตสังขารหายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการระงับจิตตสังขารหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการระงับจิตตสังขาร หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิต หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งความรู้แจ้งจิต หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการยังจิตให้บันเทิง หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการตั้งจิตไว้ หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการตั้งจิตไว้ หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการเปลื้องจิต หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการเปลื้องจิต หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาความคลายกำหนัด หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาความคลายกำหนัด หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาความดับ หายใจเข้า ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาความดับ หายใจออก ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความสละคืน หายใจเข้า ความที่จิตเป็นเอกัคคตารมณ์ ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความสละคืน หายใจออก ชื่อว่าสมาธิ ญาณย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งสมาธินั้น อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไปด้วยญาณนั้น สมถะมีก่อน ญาณมีภายหลัง ด้วยประการฉนี้ ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ย่อมมีได้ด้วยญาณนั้น เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดขาดอาสวะ เพราะความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ชื่อว่าอนันตริกะสมาธิญาณ คำว่าอาสวะอธิบายว่า อาสวะเหล่านั้นอะไรบ้าง คือกามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะ อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปณที่ไหน คือทิฏฐาสวะทั้งสิ้นย่อมสิ้นไปด้วยโสดาปัตติมรรค กามาสวะซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ไปสู่อบาย ภวาสวะซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ไปสู่อบาย อวิชชาสวะซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ไปสู่อบาย ความสิ้นไปด้วยโสดาปัตติมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งโสดาปัตติมรรคนี้ กามาสวะส่วนหยาบย่อมสิ้นไปด้วยสกทาคามิมรรค ภวาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น อวิชชาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยสกทาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งสกทาคามิมรรคนี้ กามาสวะทั้งสิ้นย่อมสิ้นไปด้วยอนาคามิมรรค ภวาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น อวิชชาสวะซึ่งตั้งอยู่ร่วมกับกามาสวะนั้น ย่อมสิ้นไปด้วยอนาคามิมรรค อาสวะเหล่านี้ ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอนาคามิมรรคนี้ ภวาสวะทั้งสิ้น อวิชชาสวะทั้งสิ้นย่อมสิ้นไปด้วยอรหัตตมรรค อาสวะเหล่านี้ ย่อมสิ้นไปในขณะแห่งอรหัตตมรรคนี้ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัดเพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการตัดขาด อาสวะเพราะความบริสุทธิ์ แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ชื่อว่าอนันตริกะสมาธิญาณ อนันตริกะสมาธิญาณนิเทศที่32จบ